ไม่กินเหรอ
เขากินอยู่
เอ๊ะ
แล้วกลับอะไรยะแล้วใครจะช่วยไปทำอะไรยะ ตลกอยู่แล้วนะหลายรอบนะพี่ชูมา
มันเรื่องเยอะไปได้
ขำเฮียอะไรอีดอกมันกลับบ้านอีดอกทองโบจะมาแล้วเนี่ย
อะไรใครทำอะไร
damage มันจะขาดมันจะฟาร์มช้าฝากหวาดเบลดด้วย thank you เสียเวลาฟาร์มกูเนี่ย แก๊งช้าอีกไม่เกิดก็ด่าตีค่ะเพราะว่าอีดอกทองนี่มันรีคอร์กลับบ้านไปทำรู้แต่อะไรก็ไม่รู้
จะบอกว่า ข้างหน้าเป็นโอเรียนา
อยากจะโชว์ว่าซื้อ skin
ไม่เดี๋ยวจะเก็บชามไว้ใส่กับยีไม่มีสมัยก็เลยต้องเรียกน่ะ ไปตรงกลางไหมล่ะ เฮ้ย
โผล่ไปนะ ตรงนี้เริ่มมา
First blood มาดิกลัวอะไรเอาไหมล่ะอีอ้วนนี่ไหมล่ะ The night is my way The night is my
เออ
ต่อ
พัด
กูไม่ได้โง่นะคะอีสันดาน
พัด เก็บตังค์เตรียมซื้อโยเนตฟิสิกส์ยัง
The night is my will
ไม่ซื้อหรอ
หรือดิ
เร็วมากไม่ใช่หรอ
teleport
ขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่
เอ๊ะ
The night is my will เอามันเลยค่ะกูไม่คิวเอาเลยเอาเลยใครอยากได้ก็เอาเลย
ยิงตายเมื่อไหร่บอกด้วย
เห็นไหมล่ะ
พี่อาร์ตี้บอก
กูบอกแล้ว
ยิงตายเมื่อไหร่บอกด้วย
กูบอกแล้วมันต้องมากูคิดมาแล้วแล้วไงกูไม่ตายหรอกเพราะว่า The night
เอ๊ะ
is my will
มันไม่ได้ยินไอเนี้ย
จะน่าแอปไม่ได้
ถ้ามึงเป็นไอ้นู้นเหมือนอีตัวนู้นนะได้ยินชัดมาก
ยี่อยู่กลางนะจ๊ะข้างบนไม่มีใครจ้า
รักน่าจะกลับ
มันโกรธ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 
โอ๊ย โอ๊ย
กดเลย
กำลังไปหนีมาให้ได้อย่าสิ้นใจอะไรไม้ตอกอย่าโดนอะไรทั้งนั้น
สโล โอเค ไม่ได้ก็ไปพอแล้ว
ว่าพี่แท็กหนูไม่รอดจริงๆว่ะ
The night is my โอ้ไม่ตายสัตว์
รักมันน่าจะกลับมา
กลับมา
เป็นขี้
หกแล้วหกแล้วขอหายตัวแป๊บ
อวยมั้ง
มาแล้ว มันแฟดยังอ่ะ
ยังไม่ได้บวก
ยัง
โอเคโอเคโอเคอันนี้อยู่ที่ว่าจะเอาใครเอาโอเลน่าไหม
อะไรกันเลย
เอาลักไหมหรือไง
ได้
อาร์ตี้ระวังแป๊บ
สโล
เฮ้ยมันเอา
หนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอออีนี่แฟดแล้วนี่อีนี่แฟดแล้วกูลืมอีนี่แฟดแล้วอีนี่แฟดแล้ว
ลิฟอยู่เอาลิฟอยู่พี่
The night is my well.
อีนี่แฟดแล้วแฟดแล้วแฟดแล้วกูลืมไป
The night is my
สวยพี่ชาลามา
well. The night is my well.
สมา
เอ๊ะ
มามังกรมามังกรมาเอาลิฟต์ก็เอามังกรมา
ไปแล้ว
สามตัว
ฉันกำลังไปตรงกลาง
มันแข็ง
โอ้ยทำไมปืนมันใหญ่จังวะเพิ่งเห็น
Like so กด skill 3ค่ะ เฮ้ยอีกไหนแล้วหรอแกอีกไหนเลยหรอ
นี่ ไปพี่ชุ
The night is my way
ยิง เฮ้ย
อาร์ตี้เอ้ยมันแฟดว่ะ
เฮ้ย
ข้างบนมันจะมีอีกยีไปไหมนะ
เสียดายว่ะพี่ชูมันแฟด
ยีไม่รู้อยู่ไหนนะอาจจะไปกลางนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันมือไวนะเนี่ย
แป๊บหนึ่งข้างบนเดี๋ยวพี่จะไอ้ยังไง
มันดักเหรอเล่นดักเหรอ
มันดัก
อย่ามั่นค่ะอย่ามั่นค่ะมึง master กูก็
เฮ้ย
master ควาย
เฮ้ยอะไรอะตอนแรกบอกกลัว
The night is my world เขาเรียกว่าชามจะติดแล้วแฟดเข้าบ้านถ้ามันตามมาก็คือตายเพราะกูชามเข้าบ้านค่ะอย่างโง่
เอา
อาร์ตี้กูมีบีมนะ
พี่ชูผมมานาเม็ดเลือดเม็ดด้วย
แกมีบีมมาจาเล่บีมเหรอ
จะได้บูม
แปดอันติแล้วพี่
แต่มันมีมุดว่ะ
กลับแล้วนะพี่ชูช้า
กลับแล้วมั้ง
ยังไม่กลับหรอกมันอยู่ในพุ่ม นี่ไง
พี่ชูมีบีมไวมากอ่ะ
อย่างโง่ค่ะอีควายอ้วน
เฮ้ย
โอ้ยมันรวบ
ปล่อยลิฟต์กลางกันให้ได้ละกัน
ไม่รู้ยี่อยู่ไหนวะ
อีนี่รวบไปแล้วนะ
ฉันจะเอาไม่ฉันจะเอารักฉันจะเอารักไม่มีแฟดเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
สโล
เอาเลย
The night is my will
ระวังด้วยเลนล่างก็ระวังด้วย
ไม่ไหวแล้ว ต้องรอขึ้นนี้ก่อน รอขึ้นดีวายก่อน
ยาโอมากับยีแน่ข้างล่างฉันอยู่ ฉันไม่มีอันตีนะ
ไอ้ในนี้มีบอร์ด
เฮ้ยนั่นไงโอมาเฮีย ชามโอกก่อนเลยค่ะไอ้เฮียคนแรก
โอ้ย
ชามแล้ว
ไม่ได้เดินไม่ออก
กูรอดค่ะเอ้ย
อาร์ตี้ อาร์ตี้อย่าทำอย่าเล่นกับเวทค่ะอีสัตว์
อันนี้คือเปรี้ยวเกินอาเตีย
ตีไม่ทัน กูอยากฆ่า
อีโอเลน่ารวบตอแหลมาก
เลือด สไลด์ใส่เอ้ยให้ยาโอโคตรเที่ยมาก
อ้าวไม่กลับ
แต่ยายอมดีนะมัน
ยังไม่หยุด
ไม่มีไอเนี้ย
อันติ
ยังไม่หยุด
อันติ
เออ
ทิ้งเกมอันติ
ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด จะติดมันเชี่ยหุ่นกระป๋อง ยังไม่หยุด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 เอ้ย
เฮ้ย
นี่แหละ
กูไม่อยากอันเตียแต่กูก็ไม่อยากให้ลาดเท่าไหร่
ไม่เดี๋ยวช่วยกันแบกไง
แป๊บนึงเป๊ปมีจับเป๊ปมีจับแต่ขอเคลียร์วัดก่อนไม่งั้นเห็นกูหมด ไปอยู่เป๊ปมีจับเป๊ปมีจับเป๊ปมีจับ
เอานะ
จับได้ค่ะจับได้ก็ไม่กลัวค่ะ เอาอีกแล้วอีรักมันเอาคิวอีกแล้วว่ะมีอันตีไปเอามังกรไปเอามังกรไปเอามังกรเดี๋ยวนี้เร็วๆแป๊บหนึ่งกูรอดักอีแก่ออกไปออกไปนะเดี๋ยวมัน
กูได้คิวอีกแล้ว
ถูกนะบอกเลยโคตรถูกอะ
รู้อะ เฮ้ยมาสแกนเดินมาสแกนเดิน
ยีกลางนะมึง
บ้านกลางนะสาวบ้านกลางนะสาว
สแกนเดิน
กลางกลาง
โอ้ยหน้าแฟดแล้วนะ
โอเค
ยีอยู่บน อาร์ตี้กูให้มึงดันบ้านขนาดนี้เฮ้ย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 
อะไรอะ
มีจับไหมอย่าเพิ่งนะแข็งใจไว้ ไม่ได้เชี่ยว เฮ้ยมันอยู่นี่ป่ะ
มันเล่นอะไรกับกูตอนกูได้ดีวายกูเตะหีแหกหมดอะ
เฮ้ยมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วค่ะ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  เฮ้ยเย็ดกันอีกแล้ว
พี่สู้เขายิงมันยิง ยิง
ไม่ได้
โอ้ย
ยิง ยิง เออ เออ
โอ้ยหิวเกินเอ้ย teleport ไปไหนอะใคร teleport โอ้กบกบกบอีกบอีกบ
<laughs> อ้อมแหกแล้ว
ก็ช่วยเขาดิก็ช่วยเขาเลยช่วยเขาเลยช่วยเขาเลย จับอีอ้วนได้ก็เอานี่ไม่กลัวเลย
เอาเลยเอาเลย จับอีนี่ไหมล่ะ
จะได้
เอ้า จับคนกู
มันมด
บ้านไปกันกันเถอะ
ขอคิวห้องเถอะค่ะ
ไม่อีอ้วนมันมีค่าหัวไงอี
ไม่ได้คิวเลย
ไปตีบ้านไปตีบ้านไปตีบ้านกลับบ้าน
อ้วนมันมีค่าหัวไง ถ้ามีเนียนเข้าบ้านตีอ้วนทำเค้นได้นะ
เอ๊ะ มันตีกูค่ะ
ไม่โดน
ตีโดนซอยแล้ว
ตีคลิปเข้ามาในบ้านได้ไหมเนี่ย แต่ยากนักนะมึง แป๊บนึงอีอ้วน ยายพัดไปกันบ้านอย่างเดียวยายพัดไปกันบ้านไปฉันจัดการเองไป
โอเค ได้อยู่กันได้อยู่
ไปมังกรไปเลยให้กูลายีได้ไหมเนี่ย โอ้ข้างหลังพี่ชูโอ้ข้างหลังพี่ชู
จบ เฮ้ย เฮ้ย
ก็บอกโอ้ข้างหลังพูดไปแล้ว
ไม่ใช่ ไม่นะอย่าแฟดนะ
แปดแต่ไม่โดน ทำไมเนียน
ไม่นะ
เอาคลิปมีเขาคลิปมีเขาคลิป
มีเนียน
สวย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 วิ่งกลับมาหากูวิ่งมาแม่น้ำอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวกูจัดการเอง
ถอย
บาคาเซ
นี่แหละปากกาซิปากกาซิ
กูบอกเดี๋ยวกูจัดการเองบาคาเซ็ตเชี่ยอะไรอี
เหี้ยเอ้ย
ปากกาซิ
สันดานบาคาเซ็ตเชี่ยอะไรดอกทองกูบอกให้เดินถอย
เหลือเห็ดเหรอ
เฮ้ยอีอ้วนมาอีอ้วนมาอีอ้วนมามันเข้าเยพัดหรือเปล่า
เฮ้ยมาแล้ว มันเข้าตรงมังกร เฮ้ยตี
หลบไปก่อนหลบไปก่อนเยพัดออกไปก่อนเยพัด
บะเอ้ยมึงถอยก่อนเดี๋ยว
เดิน
หลบไปก่อน
มันรวบนะ
เดิน
มันรวบนะมึง อีรักอยู่แถว
กลับไปเติมเลือดเถอะไปเติมเลือดเถอะ
มีหวาดไหมมีอยากเห็นหวาดในมังกรเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่เห็นกูหมดแล้ว
หนูขอดันบนก่อนนะ
เออดันไปเลยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยคนไม่ครบปล่อยปล่อยอาร์ตี้ตายนะคะกูบอกให้นะ
จะตายได้
มึงฟังกูค่ะเมื่อกี้ถ้ามึงฟังกูมึงก็รอดแล้วอันนี้มึงไม่ฟังกูมึงก็เลยตายค่ะ
อะไร
ปากกาซิ
กูไม่ได้ตายแล้วเมื่อกี้
ใครเข้าไปอ่ะ
ฉันหนีได้ไปเลย
ปากกาซิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไว้อะไรอะ skill เหี้ยอะไรอีควาย
กูไม่มีฮิวนะมึง
skill ตลกค่ะเพออันเนี้ย
ขอทีมคลิป
ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยยังไงก็ต้องสังเวยมังกรอยู่แล้วดันไปเลย
เออ
ดันไปเลยดันไปเลยสังเวยมังกรอยู่แล้วดันไปเลย อีรักนี่ไม่ยอมหยุดนะ
เฮ้ยขึ้นดิขึ้นดิ
มันไม่กล้าขึ้นมาปกติมันจะกล้าขึ้นแล้วนะตอนอยู่เลนอะ ไม่ว่า
มึงจะหยุดไหมเชี่ย
หนีได้ไหม
เขาโดนไล่เลย
โออยู่นี่โออยู่นี่พี่ชูโออยู่ตั้งหลัง
หนีได้ไหมมันจะอม
โดนอม
พี่ชูค่ะ
รักมันมา
ไม่น่าด่ะ
พี่ชูโอข้างหลังพี่ชูโอข้างหลังเห็นไหมพี่ชูโอข้าง
ไม่น่าหรอก
อุ้ยสวย
หลัง
เห็นเห็นเห็น
เออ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 
ฉันไปฉันไป
โอ้ยโอ้ยนาทีมันไม่มีอะติไม่ว่ายิงไปโอ้ยขอโทษ
อุ้ยกูจะอันตีไปโดนอีนู่นอีนี่โดน
กูกลัวที่ไหนล่ะ
อีนี่มารับแทนเวตอะไร
กูกลัวที่ไหนล่ะ กูกลัวที่ไหนล่ะ
เศร้าอ่ะ
กูกลัวที่ไหนล่ะอีอ้วน
สวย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 
บังเออบัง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 
ไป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  support มา
บัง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 
support อีถือปืนมา
บัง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 
อี
เอาหมดอะอีเหี้ยเข้าแม่งหมดเลยอีดอกทองเนี่ย
มันไม่ตายกับกูนะ
ยีมาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูชามหัวยีเองเอ้ยโอเลียนา กูกลัวจังเลยกูกลัวมันฆ่ากูก่อน
มีหวัดเลย
นั่นไงยีนั่นไงนั่นไงนั่นไง damage ทำไมเจ็บจังเลยวะ
เฮ้ย
โอ้ แฟดเลย
ร้อย เออ
ไม่เมื่อกี้บ้านตีเจ็บเกินน่ะบารอนน่ะกูจะตายเอา วาด โอเลน่าอยู่นี่ ไปไหนคะ เมื่อกี้ข้าวเหี้ยอะไรอีสัตว์
อาร์ตี้เดี๋ยว
ไปเอาอีอ้วนก่อนไปเอาอีอ้วนก่อนเพื่อนยังไม่มาหรอก จับได้ก็เอาอะ คิดว่าถึกมากหรอ คิดว่าถึกมากอยู่คนเดียวได้เชิดอีควายลากออกมาเลยนะลากไปเลยนะถ้าเกิดแล้วลากออกไปเลยฉันจัดการอีตัวหลังเอง
อยู่นี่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 
พี่ชูมี skill 3ไหมมี
มีวอร์ด
skill 3ไหม
ตรงไหน
เนี่ยเข้าไปในเนี้ยเข้าไปในเนี้ย อ่ะแล้วตีมังกรเลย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 
มันปล่อยนะมันน่าจะปล่อยนะ มันปล่อยแล้ว
ออกไปหน่อยจะลากออก จัดที่ลากออกลากออกหน่อย
ลากออกมามันมีวอร์ด
จะไม่ทันละไปไป
อ้วนมันไม่เอา
ช่างมัน
ไปเอาโอกสักทีไหม ปล่อยยีไม่ได้เดี๋ยวยีไหล
เอ้ยรวบแล้ว
รัดเรียบร้อย ได้แล้ว
มันตีแล้วล่ะ
ได้หนึ่งอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยมันบัง
อุ้ย
โดนลบ
ไม่มันอีอ้วนมันบัง
ใช่
อีอ้วนมาอีอ้วนก่อน
สวย เดิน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 
กูไม่กลัวนะอีเหี้ย
อ่าเราขึ้นเดนแดนก่อน
ไม่รู้มันแก้หรือยัง
โอ้โอ้ไม่เอาหรอ
โอเคมันปักอื่นแล้วล่ะ
กูตีไปแล้ว
ไอ้ผัก
โอเลน่าแฟดแล้วไม่กลัวโอเลน่าแฟดแล้วไม่กลัว
พัดเล่นไอบอลเลยพัด
เออไอ้บอลมาเลย
นั่นแหละพี่จะเล่นอยู่ จริงๆนั่งอ่ะ
กลัวอะไรแค่นี้อีดอกทอง
อุ้ยนิดเดียว
เฮ้ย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 อาทิตย์ไปขายของ
พี่ชุ
ไม่ถึงไม่ถึงระยะไม่ถึง
ต่อ
เอ้ย
ไปแล้วนู
ได้ถ้ามันตามก็ค่อยว่ากัน
ไม่รู้ว่าฆ่าไม่หมดเลย
ตีบ้านเลยตีได้ได้ไหมกูอยู่
เหลือสาม
โอ้โอ้
เอา
ตัวของมัน
โอ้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 
มั่น
มันอะไรอะไร
นี่กูได้ปะ
หนีไปทำไมล่ะอีควายอ้วนมาตีบ้าน
โอ
ถ้าไม่มีป้อมเดี๋ยวกูจัดการเอง
้
โอ้ยโอ้ย
เอาดิเอาดิ
ไม่หยุดใช่ปะ
ตีไปเอาโอ้ย
ไม่หยุดใช่ปะอ้วนเนี่ย
เฮ้ย
ไม่มีการเวทไงมีแค่ชิ้นเดียวเอง
เอ้ย
เอาดิเอาดิอีเนี่ย
ตีบ้านก่อนตีบ้านก่อนตีบ้านก่อนเอาให้บ้านจะได้เก็ต
ทำอะไรอ่ะ
โอ๊ย
จริง
กูโดน
เดี๋ยวนี่
ใครสักตัวก็ได้ค่ะ กูไปดักคนโง่ที่จะเดินมาข้างล่างก่อน หวัดดีค่ะหนูชื่อนางสาวอีบลีนพาวภูเวียง ชื่อเล่นชื่อมาแล้ว
มาแล้ว
ดาเมจคือเหี้ยเกินฮะ
ไม่ถึงวันนั้นเลยพี่ก้างอ่ะ <laughs> อีตัวต้นเรื่อง <laughs> อีตัวต้นเรื่องรอด
มังกรกำลังจะมาแล้วนะ โอเลน่ามันอยู่ข้างหลังตรงเนี้ย
สวยมาก ชุบไปเลย
ยีตีอยู่ข้างในตีตียี
เห็นแล้ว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 เข้าไม่ได้เพราะว่าอีอ้วนนี่มากัน
อืม
เอาไม่ได้อีอ้วนเนี่ยหยุดไหม
เป๊ปอยู่คนเดียวอ่ะ
หยุดไหม
ช่างมันช่างมันหนูยื้อหนูยื้อเฉย
ตีไปอาร์ตี้ใช่เป็นหน้าที่แค่นั้นตอนนี้ ยื้อให้ถูกแล้ว
ๆตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มันกำลังกลับไปจัดการมัน
สวย
เฮ้ย
โอเคสวย
ยีอยู่ไหนอ่ะ
กลับ
มัน
ยี่กลับแล้ว
แล้วกลับแล้วพี่
กลับแล้วมันไม่สนใจทีมหรอกเพราะทีมไม่สนใจมันเพราะมันเล่นไม่เลิศ
หนาว
พี่ชูเตรียมลาฉันจะเข้ายีให้เอาไหม
ได้ได้ถ้าชามโดน
เสื้อสีขาว
ถ้ามันตามมาด้วยนะพัดมึงนะ อีพัดอีเหี้ย
<laughs>
เกือบโดนกูอีสัตว์มาเว้ย เรื่อยกูตาย
มาเดมาเดมาเดกลัวที่ไหนกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกหนาไหนใครว่า อ้าวกูกลัวมึงไหมล่ะ
พัดอีเหี้ยของจริงเห็นไหมล่ะ
แน่จริงมึงฆ่ารักกูไหมล่ะมึงเอารักกูไหมล่ะ
เอารักจริงเอาเลย
พี่โชว์เธอจะรอดไหม
ไม่รอด
ไม่รอด
เออ
แต่ได้คิว
หุยหุยหุยหลบก่อน
แต่ได้คิวสวน
ใครโทรมา
หลบก่อนหลบก่อน
พัดคือเหี้ยมาก
ไม่ปิดตอนนี้ไว้อะปิดแจ้งเตือน
แป๊บหนึ่งนะกูว่าอีเนี่ยจะไปกันกลางเลยแป๊บหนึ่งกูรอโอเลน่าหลงก่อนกูรออีหุ่นกะหรี่หลงก่อน
อะไรอ่ะที่
เกลียดพัดสุด
อีหุ่นกะหรี่จะมาข้างบนแล้วอีหุ่นกะหรี่จะมาข้างบนแล้วอีหุ่นกะหรี่จะมาข้างบนแล้ว
ๆเลย มันตีกู3ทีกู คอขาดเลย
อีหุ่นกะหรี่
มาก่อนนะที่
ทำไมเมื่อกี้มันยืนนิ่งไปแป๊บหนึ่ง
มันกลัวไงมันอุ้ยฉันติดชามแล้วทำไมนี่ panic panic
ไม่ใช่ ฉันเห็นเธอยืนนิ่ง
เนี่ย ก็ฉันให้มัน panic ไงอุ้ยฉันอยู่ติดตัวฉันทำไง
อ๋อ
bitch I said what I say I rabbit not famous state เข้าใจไหม
อะไรวะ
What the fuck?
อีหุ่นกระป๋อง
ไม่ใช่หุ่น
พี่ชู
เฮ้ยพี่ชูจะโดนแล้ว
เออ เออโดนยิงอะ
โอ้
มึง
มันเกิดนะ
ไม่แคร์ค่ะ
ใครพูดอะไรวะช่วยกูด้วย
มันอันตีหมดแล้วสองตัวนั้นน่ะ
มึง
เป๊ปต้องหนีนะเป๊ปอย่าเข้านะลูก
ไอ้เหี้ยนี่ก็มา เหี้ยนี่ก็มา
มังกรกำลังมาดันไปดันไปรอมังกรแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอ้ากดอันตี อันตีลั่น
กูเคลียร์เอง
ไม่ให้รักประเด็นคือให้รักกันบ้านเหรอ
เฮ้ย
ข้างหลัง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 
มาแล้วมาแล้ว
กูอยู่
สโลแล้ว โอ้ยแล้วโดนกูได้ไงเนี่ยมึงก็ไปบายให้กูเลย
โดน
เป๊ปโดนเป๊ปโดนเป๊ปโดน
รอไว้
ไม่รอไม่ได้มันไปแล้ว
รอไว้รอไว้รอไว้หนูเตะอยู่หนูเตะอยู่หนูเตะอยู่
เป๊ป
หนูรออยู่หนูรออยู่ไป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 
เป๊ปมันไปหมด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเอา
เลย
ไปเลยหนูรออยู่
Elder ไปเอา Elder ไปเอา Elder มันหนีเฮียอะไรพวกนี้
เอเดอร์เอเดอร์เอเดอร์ เป๊ปบินเป๊ปแฮชแท็กออนไททันเป๊ปสลิงสลิงแก๊สฉีดแก๊สเข้าไปฉีดแก๊ส
ใจ ใจเย็นใจเย็น พี่จะฉีดหนูอย่างนี้ไม่ได้
มาตีเร็ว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 
แฮชแท็กออนไททันมันต้อง
แล้วค่อยไปบาลอนต่อไปเร็วๆอย่าพูดมาก
ฉีดแก๊ส
เอาสิคราวนี้กูไม่กลัวใครเลยไอ้เหี้ย ไปเอาบาลอน
บอลลอนบอลลอน
มันก็กลัวเราค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะทีเดียวก็ตายแล้วนะไป
เงี้ย
รักเอ็นนี่มีซอนย่านะยีมีซอนย่านะยีมีซอนย่านะยีมีซอนย่านะ เดี๋ยวใครพูดอ่ะเฮ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วต่อไหมเรามี
อ้าว
Elder
พัดออกมาก่อน
อุ้ยไม่โดนที่อ่ะ ไล่ต่อได้ปะพอจะไล่ต่อไหวไหม
จะไปไหน
ไล่ต่อไปเรื่อยๆมันกำลังจะ
กำลังไล่กำลังไล่
recall นะไม่มีใครอยู่ในนี้ไม่มีใครอยู่ในนี้
นี่อีอ้วนนี่
อ่ะอีแก่อ้วนนี่ก็ได้ หวัดดีค่ะเพื่อนทิ้งก่อนอีอ้วน
ตัวแทงตายแล้ว
ตาย บนก็เหมือนกันเดี๋ยวเพิ่งตายเดี๋ยวด้านล่างก่อนเขาให้
มันมาหาเป๊ปแล้วมาหาเป๊ปอยู่
เอาตลอดนะ สวย
จบอยู่โง่ control <laughs> 3 อันเลยอีดอกแล้วไงเอ่ย ดันมาดันมา131 มันจะกล้าทำ
มันอมแล้วมันอมแล้วอีอ้วนอ่ะ
อมไข่
มันอมยาสโอะ มันจะตายเมื่อกี้กูยิง
มันโดดมาทำไมอ่ะกูมี Elder นะมึงคิดดีแล้วหรอ
ทำไมมันเกิดเร็วจัง
เดี๋ยว
ยี่โคตรแรงเลย ยี่
แป๊บหนึ่งไอตี้มันโดน
ยี่ตายยัง
โอ้ย
สวยมาก
ยีวิ่งเร็ว
มือ
ตายนะอีดอก
เอาไปไหนแล้ววะ
นู่นแล้ว
อ้วนก็ได้นะไอเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่อาร์ตี้
บาลอนมังกรหมดแล้วมังกรหมด
อาร์ตี้อาร์ตี้อาร์ตี้อย่า
อีอ้วนอีอ้วน มันจะมาหากูหมดเลย
กูบอกเลยแทงเอากูไม่อยู่นะคะ
มีของกันแล้วนะอีเหี้ยยังแรงอยู่เลย
ตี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  กูไม่กลัวนะคะ ตีบ้านอาร์ตี้มันตี skill ปืนใหญ่ตีกูจัดการเองมีแค่สองคนมึงกลัวอะไร
ตีแล้ว
มานี่มาตีปืนใหญ่นี่
เอาไปเรื่อง
แล้วไงอ่ะมาดิ
ถึงแล้วมั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว
แล้วไงอ่ะ แล้วไงเอ่ยแล้วไง master เขาทำมาแบบนี้หรอ master เขาเล่นกันแบบนี้หรอ
หรือว่าดีแล้ว
เดี๋ยวยังก็ได้
วิมาเจ็ดด้วยเยีย โอ้มา
แปด
แล้วแต่เพราะมันเที่ยงเที่ยงคืนแล้ว
โอ้ทำอะไรอ่ะ โอ้ทำอะไรโอ้ทำอะไร
เฮ้ชนะแล้ว
กูไม่ได้ เย
พรุ่งนี้
้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไม่ได้คิวเลย
Make me sweat,
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่า
make me harder, make me lose my breath, make me อมคอย
มันไม่มีอะไรกินเล่น